I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอดสีเพลิงจาก The JP Hunter นะครับวันนี้ก็กลับมามาแชร์แล้วกันแชร์มุมมองต่อตลาดแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาทำไมผมจึงเลือกมองที่จะเล่นหน้า sell มากกว่าหน้า buy นะครับก็มามาดูกันเลยแล้วกัน ผมจะให้ความสัมพันธ์ความสำคัญมากๆใน time frame day นะครับใน time frame day เป็นหลักนะเพราะมันสำคัญที่สุดนะครับการเทรดที่ดีเราไม่ควรที่จะเทรดใน time frame ที่ต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงลงไป หมายความว่า เอ็ม สามสิบ ลงไปเนี่ยห้ามเทรดเด็ดขาดนะอันตราย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าทำกำไรได้ใน time frame หนึ่ง นาทีอะไรยิ่งอันตรายนะครับ เราจะไม่ทำโดยเด็ดขาดนะยังไงก็ไม่รอด เพราะมันดูเอ่อ player ทั้งตลาดไม่ได้ การเทรดแบบนั้นคือการเทรดแบบเรียกว่านักพนันนะครับ เราจะไม่เทรดแบบนั้น เราจะดู player เป็นหลักว่า player มันอยู่ตรงไหนนะครับวันนี้ผมจะมาขออนุญาตสรุปตลาดนิดนึง ในตลาดของในสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดเจ้ามือเนี่ยมันเล่นทั้งหมดอยู่สาม time frame ด้วยกันสาม time frame นะครับ คือ time frame day แล้วก็ time frame เอช โฟร์ แล้วก็ time frame เอช วัน นะครับ ยังไงนะเราก็ต้องมาตีกรอบก่อนแล้วกันนะว่าใน time frame ของ day เนี่ยเราก็มาตีกรอบหน่อย ตรงนี้ผมให้อยู่ตรงนี้นะคุณเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้แนวต้านสำคัญแนวต้านสำคัญอยู่ที่ สามศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง แนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ สองแปดเจ็ดเจ็ดสี่จุดเก้าเก้า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่ะนี่ก็คือแนวรับสำคัญนะฮะโอเค แล้วก็เรามาต่อกันดีกว่า จากนั้นตลาดทำอะไรบ้างขออนุญาตย้อนกลับไปใน time frame เอช โฟร์ นะครับ time frame เอช โฟร์ คืออะไรอ่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้คือวันพฤหัสอ่าวันพุธเออพฤหัสวันพฤหัสวันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์ประมาณนี้ตลาดมันทำอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้กันก่อน ตรงนี้มันตรงกับอ่าไทม์ไลน์ของวันที่เท่าไหร่คุณมาดู ตรงไทม์ไลน์วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้ามียี่สิบห้านะ ถ้าเลยมาตรงนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบอะไรยี่สิบหกอ่ะคุณเห็นยอดสองยอดนี้ไหมผมขออนุญาตซูมให้คุณดูชัดๆนะครับ ชัดๆว่าทำไมเราวิเคราะห์กันยังไงนะอ่ะอันนี้ก็คือวันอะไรวันพุธ อันนี้ก็คือวันพุธ อันนี้คือวันพฤหัส ทั้งหมดสามยอดเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับกับตลาดทำไมคนถึง liquidate กันเยอะนะครับบางทีผมเขียนอธิบายเป็นข้อความลงไปในหน้าเพจมันอาจไม่เข้าใจชัดนะครับโอเคเรามาเล่ากันเลยแล้วกัน การที่ตลาดเนี่ยทำแนวต้านใหม่ไม่ถึงต้านเดิมเนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าจะมีคนทั้งหมดอยู่สองกลุ่มตรงนี้ กลุ่มแรกกลุ่ม follow follow เอ่อ follow buy follow buy สองเอ่อเป็นการล่อ sell นะครับ คุณคุณเห็นไหมไอคน follow buy เนี่ยก็จะติดตรงนี้หนึ่งการขึ้นไม่ถึงต้านคือการล่อ sell ด้วย ถูกต้องไหม ทันไหมครับ อ่ะพอ player ที่เล่น sell เนี่ยไม่ได้ไม้ sell เนี่ย ย่อลงมาเนี่ย เขาจะไปหาเล่นหน้า buy นะครับ เล่นหน้า buy คุณดูตลาดเนี่ยทำแนวรับให้คุณเนี่ย ให้พวกรอ buy เนี่ยพวก sell ที่ไม่ได้ sell เนี่ย มือว่าง คุณเข้าใจพวกมือว่างไหมอืม แบบนั้นเลยนะครับทำตลาดทำแนวรับให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณเห็นไหมล่อ sell สำเร็จ sell ไม่ได้ sell จะมา buy นะครับ โอเค หลังจากนั้นยังไงต่อ ในวันพฤหัสช่วงเช้าเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ยตลาดได้ล่อคนทั้งหมดสองกลุ่ม คือล่อล่อ follow follow buy หมายความว่าติดติดไม้ตรงนี้แล้วนะ ที่จะ follow buy คือการที่จะ follow เพื่อที่จะไป ที พี ที่แนวต้านตรงนี้นะครับ ก็จะ follow กันโซนนี้นะ แล้วก็สองพวกที่ไม่ได้ sell ไม่ได้ไม้ sell ก็จะมารอ buy นะครับ มารอ buy การขึ้นไม่ถึงรับเนี่ย มันจะทำให้ player ทั้งสองกลุ่มเนี่ย ติดไม้นะครับ ทีนี้อ่าอันนี้คือวันที่วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบห้า เจ็ดโมงเช้าใช่ไหมเจ็ดโมงเช้านะครับ ถูกต้องเจ็ดโมงเช้าเวลาไทยเลยแหละ ตื่นมาแท่งเนี้ยเจ็ดโมงเช้าเวลาไทยแต่กี่โมงของอเมริกาประมาณช่วงประมาณสองสามทุ่มมั้งผมที่ผมดูเวลาตอนนั้นนะครับ อืม แล้วทีนี้ ต่อมาตลาดทำอะไรอีก ตลาดได้ขึ้นมา คุณเห็นตลาดแท่งนี้ไหมราคานี้ที่ผมมีจุด A จุด B นะครับ จุด B เนี่ยก็เหมือนกัน จุด B เนี่ยมาในวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบหกนี่โซนเนี้ยในวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าเหรอยี่สิบหกผมเห็นยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกเช้าอะโซนนี้มั้งอันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เออโซนนี้ โซนนี้คือยี่สิบหกนะครับ เนี่ย อ่ะผมให้ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C นะครับ มันจะมีจุด follow ทั้งสามจุดเนี่ย คือไม่ถึงต้าน ไม่ถึงต้าน ไม่ถึงต้าน นะครับ เข้าใจไหม การที่ตลาดเนี่ยขึ้นไม่ถึงต้านเนี่ย มันเป็นการล่ออะไรครับ หนึ่งล่อ ล่ออะไร ล่อ sell สองล่อ follow buy หมายความว่าสามยอดเนี่ย มันจะมี player ที่ติดอยู่นะ ตรงนี้ติดอยู่เนี่ย ติดอยู่สามยอดเนี่ย เป็น player ฝั่งอเมริกา ฝั่งยุโรป ฝั่งอเมริกา ฝั่งอเมริกา นะฮะ ส่วนจากนั้นตลาดเนี่ยได้กลับมาเล่นทำแนวแนวต้านสำคัญคือแนวต้านที่ทำยังไงก็ไม่ทะลุใน time frame เอช วัน คราวนี้เรามี multi time frame แล้วนะ ดูดีๆนะ คือทำตรงนี้เราพอมองย้อนกลับไปคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ใช่ไหมใช่ เออ ใช่ นะครับ ก็ตรงนี้ล่อ ล่ออะไร ล่อ sell นะครับ ล่อ sell แล้วก็ล่อ ล่อ follow buy ที่จะไป ที พี โซนนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันคำอธิบายเดียวกันนะ ไม่งงนะ งงกันหรือเปล่า จากนั้นนะ ตลาดเนี่ยทำแนวต้านสำคัญคือ หมายความว่ายังไงก็ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ เนี่ย พอทะลุขึ้นมา ไม่ถึงอีกด้าน มันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดคนที่ follow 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 ต้องมา นะครับ follow sell ต้อง เอ่อ follow buy ต้องมา เพื่อจะเออจะมา ที พี ตรงนี้นะ เพราะหนังสือมันสอนกันมาแบบนี้ หนังสือจากเจ้ามือนะ เราอย่าไปทำ เราอย่าไป follow เด็ดขาดนะ เพราะเราไม่รู้เลยมันจะเป็น false break หรือ true break นะ จากนั้นนะครับที่ผมบอกว่ามันทำแนวรับสำคัญ คุณเห็นไหม ทำแนวรับสำคัญชัดๆ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อกราฟเนี่ยมันไม่เบรก กราฟเนี่ย คุณเห็นไหม มันทำสั้นขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น player ที่เล่นหน้า sell ตรงนี้ ความอดทนของคุณคือหนึ่งเห็นไหมมันลงมาแล้ว แล้วมันขึ้นไปกิน เอส แอล หน้าไม้ของคุณ ลงมาแล้วขึ้นไปกิน เอส แอล หน้าไม้ของคุณ ลงมาแล้วขึ้นไปกิน เอส แอล หน้าไม้ของคุณ สั้นลงเรื่อยๆอ่ะ คุณจะถือ sell อีกไหม ผมถามก่อน คุณดูกี่ชั่วโมง คุณดู ถ้านับเป็นชั่วโมงอ่ะ กี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมดุไหม ไม่ได้ดุใช่ไหม อ่านคุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นับจนเหนื่อย หนึ่งวันถ้วน หนึ่งวันถ้วนอ่ะ ที่คุณต้องรออ่ะ คุณจะรอไหม sell ไม่รอ sell อ่ะ แต่ว่ามีติดคนติด follow buy เรียบร้อย สองด้าน คุณนึกออกไหม เมื่อคน sell ไม่รอ sell เนี่ยเขาจะมาเล่น buy เนี่ยอ่ะกราฟลงมาปุ๊บ อ่ะในแนวรับแนวรับอ่ะแนวรับที่หนึ่งอ่ะมา buy กัน แนวรับที่สองอ้าว buy กันอีกอ่ะแนวรับที่สามเอา buy อีกไหมอ่ะแนวรับที่สี่อ้าว ปรากฏว่าคุณ buy ทั้งสี่แนวรับนี้ กราฟแม่งทุบ ปึ้งสองหมื่นแปด บี ที ซี ที่ราคาสองหมื่นแปดล้างไหมครับ ล้าง ยังไงก็ไม่เหลือยกเว้นไอ้พวกที่เติมตังถมพอร์ตเข้าไป เติมไม่ทันด้วยกราฟมันทุบแม่งทุบโคตรเร็วเลยวันนั้นนะช่วงสองทุ่มอยู่กันบ้างไหมฮะ อยู่กันเนาะผมอยู่ช่วงนั้นผมอยู่กราฟมันทุบลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป การที่กราฟมันดีดกลับขึ้นไปอย่างเร็วและอย่างแรงเพราะอะไร เพราะหนึ่ง เขาเรียกว่า short สะดุ้ง player นะครับตรงนี้เป็น short สะดุ้ง player คือการเนี่ยดีดขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเคลียร์คนที่ถือ sell ตรงนี้อ่าว่าวันหนึ่งกูก็รอได้วันหนึ่งกูก็ไม่ปิด นะกูจะรอ ขึ้นมาเลยแล้วมันก็ขึ้นมาคนที่ถือ sell นี้เขาจะไปถือ เอส แอล หน้าไม้กันตรงไหนครับ ถือ เอส แอล กันหน้าไม้โซนนี้หมายความว่าการที่ขึ้นมาเนี่ย โดน เอส แอล ไปปิดกำไรดีกว่ามาชนออเดอร์ตัวเองแล้วลากขึ้นไป ถูกไหมครับ ตลาดมันก็ได้ขึ้นมาเคลียร์ เอส แอล หน้าไม้ เอส แอล แนวรับสำคัญ แล้วก็ทำอีกเหมือนกันทำจุด follow ปรับ indicator แล้วก็ทุบลงอีกนะครับ ทำแบบนี้ซ้ำๆอ่ะคุณเห็นไหม คุณเห็นไหม ไอ้นี่คือหลักจิตวิทยาง่ายๆนะครับในการอ่านตลาด นะ อันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่เราจะควรควรรู้นะครับแล้วก็มันจะมีการสอนในคอร์ส ที่ค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านี้เยอะมาก นะครับอันนี้เขาเป็นแค่ การอ่านตลาดเบื้องต้น นะ แล้วจากนั้นนะครับ จากนั้นตลาดเนี่ยก็ได้ทำอะไรอีก อ่าเรามาดูใน time frame เอช โฟร์ คุณเห็นตรงนี้ไหม คุณเห็นไอ้ เนี่ยคุณเห็นเนื้อเทียนที่มันสั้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 นไหมตรงนี้ไหม บริเวณโซนนี้ทั้งหมด คุณเห็นไหม อันนี้เราจะอ่านกราฟตลาดปัจจุบันไปด้วยกันเลยนะ คุณเห็น อ่า เนื้อเทียนแท่งอ่าปลายไส้เทียนไหมที่มันยาว ปลายไส้เทียนมันยาวเนื้อเทียนมันสั้น เพราะอะไรหนึ่ง การที่กราฟมันหลุดแนวแนวรับสำคัญมาเนี่ย การที่กราฟมันหลุดแนวรับสำคัญมาแบบนี้ตรงนี้ จะมี กลุ่ม player ที่เป็นไงเขาเรียกว่า follow follow sell follow sell ลงมาเพื่อที่หวังที่จะไป ที พี ข้างล่าง ถูกไหมถูกตรงนี้ก็มีคนติด follow แล้วหนึ่งนะครับ กราฟเนี่ยมันต้องการคนเนี่ยเขาเรียกว่าขัง player เรียกว่าเคลียร์ player ด้วยระยะเวลาก่อนที่จะทุบจริง ถ้าทุบจริงเนี่ยตลาดไม่มีจ่ายนะครับ ตลาดเนี่ยมันจะต้องให้ให้ player เนี่ยไปติดตามเนี่ยติดอะไรติดติดติด buy follow buy ติด follow buy กันแถวเนี้ยตรงนี้ก็ติด follow sell ตลาดทำแบบเนี้ยแล้วจะมาขัง player ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตรงนี้ประมาณเนี้ยแล้วก็หมด volume ไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นตลาดจะเลือกทางอีกทีหนึ่งเห็นไหมโอเค ถ้าไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะชี้ใน time frame เอช หนึ่ง ให้ชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ คุณเห็นไหมเนี่ยตลาดเนี่ยก็จะมาจบ volume กันที่ตรงกลางเนี่ย ไปเรื่อยๆ จนเลือกอีกข้างหนึ่งขึ้นหรือลงนะ อันนี้ผมอธิบายเนี่ยคร่าวๆเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ แต่ผมจะบอกในมุมมองของผมแล้วกันนะ การที่กราฟเนี่ยทำ pattern ที่มาชัดขนาดนี้หมายความว่ากราฟเคลียร์ player กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้าห้ากลุ่มทำให้คนติด follow buy follow buy ได้ขนาดเนี้ยกราฟเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นมาเนี่ย player buy ทั้งก้อนเนี่ยมันจะหลุดหมดเลยไอ้ไม่ไม่รวมที่ไอ้ player ที่ล้างนะแต่ว่า player ที่เป็น follow buy ทั้งหมดเนี่ยจะหลุด แล้วถ้า follow buy ทั้งหมดหลุดเนี่ยก็ขึ้นได้เลยคุณเข้าใจไหมคุณเข้าใจไหมอ่ะผมอาจจะพูดไม่เคลียร์นะฮะอยากเคลียร์มากๆมาในคอร์สนะครับ <laughs> ก็ค่ายค่าย The JP Hunter เนี่ยก็ใกล้ที่จะเปิดแล้วเนาะอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเปิดใจนะครับในการอ่านตลาดแบบวิทยาแบบเราบ้างนะครับ เพราะว่าการเทรดแบบ indicator เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ผมเนี่ยทำกำไรกับมันไม่ได้นะ เพราะมันทำซ้ำๆไม่ค่อยได้นะพออยู่ในระยะยาวจริงๆเนี่ยหนึ่งปีสองปีสามปีเนี่ยการเทรดแบบ indicator ถ้าใครเทรดได้เนี่ยก็ก็ดีนะครับไม่ได้ว่ากัน แต่ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่แบบนั้นได้นะผมอ่านไม่ออกจริงนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าโง่หรืออะไรเลยนะ <laughs> แต่แต่มันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าใน time frame แต่ละ time frame เปลี่ยน indicator ตัวเดียวมันก็อ่านเปลี่ยน แล้วเขาจะมาบอกคุณแล้วแล้วคุณเลือกเข้าใน time frame ไหนเล่นใน time frame ไหน จริงๆไม่ใช่ทุก time frame เนี่ยมันมีเรื่องราวหมดนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาอ่า indicator เนี่ยมาจับได้เลยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย bearish engulfing bullish engulfing อะไรเนี่ยมันไม่มีค่ามันไม่มีความสำคัญอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย มันเกี่ยวกับใคร Player ส่วนไหนของตลาดเนี่ย มันค้างกันตรงไหน นะครับ มันไม่เกี่ยวกับ pattern อะไรเลย คุณเอา pattern เอากราฟ chart pattern ขึ้นมาเนี่ย มันอ่านไม่ได้ มันเหมือนการอ่านละครแค่ฉากเดียวอะเราเห็นละครแค่ฉากเดียว เราจะไปตัดสินเขาไปเลยเนี่ย มันก็ถูกไหมฮะ ถูกได้ไหม ไม่ได้นะ ทีนี้นะครับ เรามาดูอันนี้กันนิดนึงแถม นะ อ่ะ วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เห็นไหม คุณเห็นไหม ที่ผมบอกว่ามันทำแนวรับชัดๆเนี่ย เห็นไหม ที่ยี่สิบหก คุณเห็นไหม นี่ ยี่สิบหก คุณเห็นไหม ยี่สิบหก เนี่ย เมาส์ข้างล่างนี่ ยี่สิบหก คุณเห็นวันที่ ยี่สิบหก ไหม liquid liquidate liquidity ที่เยอะที่สุดคือฝั่งไหนครับ ฝั่ง buy เห็นไหม สามร้อยกว่า million อะ สามร้อย เกือบ สามร้อยแปดสิบอะ พอมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฝั่ง buy ใช่ไหม ใช่ follow buy ล้างครับ การที่อ่านแบบนี้เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ากราฟเนี่ยมันล้างเพราะอะไร เราต้องมาอ่านตรงนี้ อ่านกราฟชาร์ตตรงนี้ เราก็มาดูตรงนี้ว่าทำไมคนถึงล้างกันวะ มันต้องประมาณนี้ คุณนึกออกไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ลึกๆนะครับ แล้วก็เข้าใจมากขึ้นกว่านี้นะ ค่าย The JP Hunter เราใกล้จะเปิดในเดือนหน้าแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามานะ เปิดใจ นะครับ นะ ก็มาอยู่ในค่ายของเรานะ มาอยู่ในครอบครัวของเรา เราจะ ดูแลท่านนะครับ สอนท่านแล้วก็ประคองทุกท่านเทรดในช่วงแรกนะครับ ย้ำว่าในช่วงแรกเพราะอะไร ทุกคนต้องเทรดแบบจิตวิทยาเป็น นะครับ ถ้าเกิดเราประคองท่านว่ายน้ำตลอดเนี่ย ท่านจะว่ายไม่เป็นนะครับ เพื่อนๆจะว่ายไม่เป็นเด็ดขาด ดังนั้นการที่จะสอนเทรดที่ดีที่สุดคือ สอนเบื้องต้น และ advance จากนั้นนะครับ คุณนะครับ ต้องไปหัดดำผุดดำว่าย อันนี้คือสิ่งสำคัญที่มันจะเป็นกระบวนการที่ทำให้คุณเติบโต และมี mindset ที่กว้างขึ้น นะครับ คุณเข้าใจไหมไม่ใช่ผมไม่สอนนะ คุณก็อยู่กับเรานี่แหละ เราจะอยู่กันไปด้วยกันเรื่อยๆ นะครับ แต่สามเดือนเนี่ย ผมจะเรียกได้ว่าบอกคุณทุกอย่างทุกกระบวนการ นะครับ คุณแค่นะ โอเค แล้วเจอกันในค่าย Hunter นะครับผม สวัสดีครับ